นะคะวันนี้นะคะจะพูดถึงเรื่อง พระเยซู ทำให้ผู้ร่วมงานของพระองค์ขุ่นเคือง ก่อนหน้านี้เราเคยคุยกันถึงเรื่องรายละเอียดที่เป็นมุมมองของพวกสาวกเมื่อพระเยซูทำให้พวกเขาขุ่นเคืองให้เรามาทบทวนกันอีกครั้งโดยดูจากมุมมองของพระเยซูบ้าง เมื่อเหล่าสาวกของพระองค์หลายคนได้ฟังเช่นนั้นก็พูดว่า ถ้อยคำเหล่านี้ยากนักใครจะฟังได้ แต่พระเยซูทรงตระหนักว่าเหล่าสาวกของพระองค์ซุบซิบกันถึงเรื่องนั้นจึงตรัสกับเขาว่า เรื่องนี้ทำให้ท่านทั้งหลายลำบากใจหรือใช้คำว่าเรื่องนี้ทำให้ท่านทั้งหลายขุ่นเคืองใจ หรือ ตั้งแต่นั้นมาสาวกของพระองค์หลายคนก็ท้อถอยไม่ติดตามพระองค์ต่อไปอีกนะอยู่ในยอห์นบทที่6ข้อ60ถึง61แล้วก็66นะคะ สิ่งต่างๆ มันก็ยากพออยู่แล้วอย่างที่มันเป็นอยู่ พวกผู้นำศาสนาออกอุบายเรื่องการตายของพระองค์ที่บ้านเกิดเมืองนอนของพระองค์เองก็ไม่ต้อนรับพระองค์ ครอบครัวของพระองค์เองก็คิดว่าพระองค์เสียสติ เพื่อเพิ่มความกดดันให้หนักลงไปอีกพวกผู้ร่วมงานของพระองค์หลายคนก็จากพระองค์ไปด้วยความขุ่นเคือง แต่พระเยซูก็ยังคงไม่ประนีประนอม พระองค์เพียงแค่ บอกคนเหล่านั้นที่จากพระองค์ไปว่า พวกเขา มีอิสระเสมอที่จะไปถ้านั่นเป็นความต้องการของพวกเขาเอง สิ่งเดียวที่มีความสำคัญต่อพระเยซูก็คือ การทำให้แผนการของพระเจ้าพระบิดาสำเร็จ ถ้าวันนั้นพระองค์ถูกทิ้งให้เหลือแม้แต่เพียงแค่พระองค์เพียงผู้เดียว ถึงกระนั้นพระองค์ก็ไม่เปลี่ยนพระทัย พระองค์ถูกกำหนดมาเพื่อให้เชื่อฟังพระบิดา พระเยซูทรงทำให้เพื่อนสนิทของพระองค์บางคนขุ่นเคืองในยอห์นบทที่11ข้อ1ถึง3มีชายคนหนึ่งชื่อลาซารัสกำลังป่วยอยู่ที่หมู่บ้านเบธาเนีย ซึ่งเป็นชนบทที่มารีและมาธาพี่สาวของเธออยู่ที่นั่น มารีผู้นี้คือหญิงที่เอาน้ำหอมชโลมพระองค์แล้วก็เอาผมของนางเช็ดพระบาทของพระองค์ ลาซารัสน้องชายของเธอกำลังป่วยอยู่ดังนั้นพี่สาวทั้งสองจึงให้คนไปเฝ้าพระเยซูและทูลว่า พระองค์เจ้าข้าผู้ที่พระองค์ทรงรักนั้นกำลังป่วยอยู่ พระเยซูทรงรัก มารีมาธาและลาซารัส พวกเขาเป็นคนสนิทของพระองค์ พระองค์ทรงใช้เวลากับพวกเขา พระคัมภีร์บอกถึงการตอบสนองของพระองค์เมื่อพระองค์ได้รับข่าวคราวเรื่องการเจ็บป่วยของลาซารัสว่า ครั้นพระองค์ทรงได้ยินว่าลาซารัสป่วยอยู่ พระองค์จึงทรงพักอยู่ที่ที่พระองค์ทรงอยู่นั้นอีก2 วัน นะในยอห์นบทที่11ข้อ6พี่น้องคะ พระเยซูทรงรู้ โดยการสำแดงว่าการป่วยของลาซารัสนั้นจะนำเขาไปสู่ความตาย มันเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่ง แต่พระองค์ทรงพักในที่ที่พระองค์ทรงอยู่อีก2 วัน และในที่สุดเมื่อพระองค์มาถึงเบธาเนีย ลาซารัสก็ได้ตายแล้ว มารีและมาธาต่างก็พูดกับพระองค์ว่า พระองค์เจ้าข้า ถ้าพระองค์อยู่ที่นี่ น้องชายของข้าพระองค์ก็คงไม่ตาย ในยอห์นบทที่ 11 ข้อ 21 กับข้อ 32 นะคะ หรือพูดอีกอย่างนึงก็คือว่า ทำไมพระองค์ไม่มาทันทีล่ะ พระองค์ช่วยเขาได้นี่ คนส่วนใหญ่เป็นเหมือนสองพี่น้องนี้ ที่มีความขุ่นเคืองเล็กน้อย พวกเขาส่งผู้สื่อสารไปบอกพระองค์ และพระองค์ทรงล่าช้าไป2 วัน พระเยซูไม่ได้ตอบสนองอย่างที่พวกเขาคาดหวัง พระองค์ไม่ได้หยุดทุกสิ่ง แต่พระองค์กลับติดตามการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ นี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราทุกคน แต่อย่างไรก็ตาม ในเวลานั้น มันก็เหมือนกับว่าพระเยซูไม่ทรงใส่พระทัยหรือห่วงใยพวกเขาเลย บ่อยครั้งที่ผู้รับใช้ถูกคนของพวกเขาควบคุม พวกเขาคิดว่าต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างตามที่มีคนเรียกร้องให้พวกเขาทำ คณะกรรมการคนหนึ่งของคริสตจักรเต็มไปด้วยพระวิญญาณที่สูญเสียศิษยาภิบาลไปนั้นบอกกับข้าพเจ้าว่า เราต้องการศิษยาภิบาลที่รู้ความต้องการของเรา คนที่สามารถมานั่งจิบกาแฟกับผมได้ในเวลา 8 โมงเช้า และข้าพเจ้าก็คิดในใจว่า คุณจะได้คนที่เข้าสังคมได้ดี ที่คุณสามารถควบคุมได้ แต่ไม่ใช่คนที่ถูกควบคุมโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ต่อมาข้าพเจ้าพบว่าคริสตจักรแห่งนั้นต้องเปลี่ยนศิษยาภิบาลถึง 4 คนภายในเวลา 1 ปีครึ่ง เมื่อข้าพเจ้าเป็นศิษยาภิบาลอนุชน มีชายหนุ่มคนหนึ่งมาหาข้าพเจ้า หลังจากที่ข้าพเจ้าเป็นศิษยาภิบาลมาได้6 เดือน คุณจะเป็นเพื่อนคู่หูของผมได้ไหม เขาถาม เพราะว่าอะไรศิษยาภิบาลคนเก่าเป็นเพื่อนคู่หูของผม ศิษยาภิบาลอนุชนคนก่อนหน้าข้าพเจ้า เขาเป็นคนที่เข้ากับคนอื่นได้ง่าย พวกเขาชอบทำกิจกรรมกันเป็นหลัก ข้าพเจ้ารู้ว่าเขากำลังขออะไรจากข้าพเจ้าอยู่ ข้าพเจ้า รู้ว่าเขากำลังคิดอะไร เขากำลังขอสิ่งเดียวกันกับที่คณะกรรมการคนนั้นต้องการจากศิษยาภิบาลของเขา ข้าพเจ้าอ้างข้อพระคัมภีร์จากมัทธิวบทที่ 10 ข้อ 41 กับเขา ที่พระเยซูทรงตรัสว่า ผู้ที่รับ ผู้เผยวจนะ เพราะเป็นผู้เผยวจนะ ก็จะได้บำเหน็จอย่างที่ผู้เผย พึงได้รับ และผู้ที่ได้รับ ผู้ชอบธรรม เพราะเป็นผู้ชอบธรรม ก็จะได้บำเหน็จอย่างที่ผู้ชอบธรรมพึงได้รับ คุณมีเพื่อนคู่หูเยอะแยะใช่ไหม ข้าพเจ้าถามเขา ใช่ เขาตอบ แต่คุณมีศิษยาภิบาล เพียงคนเดียวใช่ไหม ใช่ครับ คุณต้องการบำเหน็จ อย่างที่ศิษยาภิบาลพึงได้รับ หรือต้องการอย่างที่เพื่อนคู่หูพึงได้รับกันล่ะ เพราะคุณยอมรับ ข้าพเจ้าขนาดไหนแบบไหน คุณก็จะรับพระพรจากพระเจ้าอย่างนั้นแหละ เขาเข้าใจในสิ่งที่ข้าพเจ้าพูด ข้าพเจ้าต้องการบำเหน็จ อย่างที่ศิษยาภิบาลอนุชนพึงได้รับครับ ผู้รับใช้หลายคนกลัวว่าเมื่อพวกเขาไม่ตอบสนองความต้องการของผู้คน พวกเขาจะทำให้ผู้คนเหล่านั้นเสียความรู้สึก และทำให้พวกเขาไม่ได้รับการสนับสนุนด้วย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าพวกเขาติดกับดักแห่งความกลัว กลัวที่จะทำให้คนขุ่นเคือง กลัวที่คนอื่นจะมาโกรธเขา พวกเขาถูกควบคุมโดยคน ของพวกเขาเอง ไม่ใช่พระเจ้าผู้สูงส่ง เบื้องบนที่ควบคุมเขาอยู่ ผลลัพธ์ก็คือการบรรลุถึงคุณค่าอันนิรันดร์ในคริสตจักรและในที่ประชุมของเขาก็จะมีอยู่น้อยมาก นะคะ ดังนั้นพี่น้องวันนี้นะคะ เราต้องตอบสนองนะคะอย่างถูกต้องนะคะว่าพระเจ้าของเรา เป็นพระเจ้าที่อยู่เหนือกว่าทุกสิ่งนะไม่ต้องกังวลใจนะคะ เอเมนค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาต่อกันนะคะขอพระเจ้าอวยพรค่ะ